สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่เพจตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ ตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ รอบนี้ขออัปเดตสินค้าของเรานะคะ ที่รอจะส่งลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็จะมีเข้ามาเก็บงานใน โรงซ่อมนะคะ ก็มีหลายรายการด้วยกันนะคะ นับรวมๆกันแล้วก็10กว่ารายการนะคะคันแรกเลยนะคะเป็น L5018DT นะคะคันนี้ เก็บงานเตรียมส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะคะ ซื้อเป็นเงินสดนะคะคันนี้เงินสดในกระเป๋าเลยนะคะ ถัดมาอีกคันนะคะ ก็จะเป็นตัว L4508DT นะคะคันนี้ก็รอยางนะคะ รอยางเพราะว่าสัญญากับลูกค้าว่าจะเปลี่ยนยางหลังเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนยางให้อยู่ แล้วก็ ส่วนอื่นนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ ที่รอตรวจเช็คนะคะ คูโบต้า L4508DT นะคะ คันนี้ขายให้ลูกค้าในราคาที่ 230,000 บาทนะคะ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานแล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ส่วน L50 นะคะ ลืมแจ้งราคาไปนะคะ คันนี้ก็ขายให้ลูกค้าในราคาที่ 495,000 บาทนะคะ ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนปี 63 นะคะ รายการต่อไปนะ คันนี้เป็น L3408DT นะคะ รถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วก็รอเจ้าของเข้ามาจองนะคะ 34 แรงม้า เปิดราคาถูกๆที่ 195,000 บาทนะคะ 195,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ลูกค้าสนใจก็รีบจองเข้ามาเลยนะคะ รีบจองเข้ามาเลยนะคะ 34 แรงม้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ แถมรับประกันเครื่องยนต์ด้วย 6 เดือนเลยนะคะ คันนี้ยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะคะ รายการที่ 4 นะคะจะเป็นตัว L5018DT นะคะ คันนี้รอ หรือว่าเตรียมส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าจากจังหวัด เลยนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดเลยเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ตรวจเช็คพร้อมใช้งานเหมือนกันเป็นรถปี 63 นะคะ คันนี้ขายเป็นเงินดาวนะคะ ลูกค้าดาวมาที่ 50,000 บาทนะคะ L5018DT นะคะ ปรับสภาพให้แบบนี้เลยนะคะ ตรวจเช็คให้แบบนี้เลยนะคะ ถัดมาอีกคันนะคะ รายการที่ 5 จะเป็นตัว L3608SP นะคะ คันนี้ เก็บงานเตรียมส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าจากจังหวัด หนองบัวลำพูนะคะ คันนี้ขายเป็นเงินสดนะคะ L3608SP นะคะ คันนี้สัญญากับลูกค้านะคะ ว่าจะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จัดการเปลี่ยนยางหน้าให้ร้อยแล้วนะคะ ส่วนอื่นนะคะก็จะเป็นตัวชุดระบบไฟต่างๆ แล้วก็ระบบไฮดรอลิกต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเก็บงานให้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยว หรือว่าไฟส่องอุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็คือเก็บให้นะคะ ติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ L3608SP นะคะคันนี้ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานรับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ 6 เดือนเต็มนะคะ ถัดมาอีกคันนะคะ จะเป็นตัว L 4018 SP นะคะคันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะคะคันนี้ก็คือเป็นรถที่สีเดิมนะคะ ชิ้นส่วนก็เป็นชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานนะคะตอนนี้ช่างก็เอามาเก็บสีนะคะช่างเอามาเก็บสีตรงสีคานใบมีดนะคะส่วนกระทะล้อทั้งสองล้อนี้นะคะช่างกำลังขัดอยู่นะคะก็เป็นตัวกระทะล้อของ L45 นะคะ ส่วน L40 นะคะตอนนี้ช่างใหญ่กำลัง ขัดสีแล้วก็เก็บสีให้เป็นบางส่วนนะคะแต่ว่าสีตัวรถหรือว่าสีฝาครอบเครื่องนะคะเป็นสีเดิมนะคะ นี่ก็เป็นอีกขั้นตอนนะคะเป็นตัวอย่างในการเก็บงานนะคะส่วนอื่นก็จะเป็นส่วนของช่างใหญ่นะคะที่จะตรวจเช็คให้พร้อมใช้นะคะ